สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ชมบรรยากาศ น้ำออกทงครับพี่น้อง ท่วมถนนเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นรอบที่สองนะครับ สำหรับการหากิน หาปลาของเราก็สิเปลี่ยนไปเด้อพี่น้องบัดนี้ ต้องหันไปหาด่างครับพี่น้อง <laughs> ด่างก็เบ็ดครับ เบ็ดขั้นครับ ใส่ปลายน้ำนะครับ ผมว่าผมสิมาใส่ด่างสิเป็นจังไดพี่น้อง น้ำพึ่งมาถึงนะครับ พึ่งจะออกธง พายุโนรูนะครับ พายุโนรูบ่ทันเข้าเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้แค่เซิร์ฟๆนะครับ ชมบรรยากาศสายน้ำครับ ท่วมถนนนะครับก็บ่เลิกครับบ่เลิก ตอนนี้บ่เลิก ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งแข้งครับ หลังท่วมหลังตีนครับ บนถนนนะ <laughs> เห็นไหมพี่น้องเมื่ออยู่พูนครับ อยู่แม่น้ำ <laughs> ย่างมันกิโลนึงแหละพี่น้องก็สิไปหอดเรือครับกะบ่เป็นหยังครับ มันสิขึ้นอยู่ประมาณสามสี่มื้อแบบหนักๆนะครับ แล้วมันก็สิอยู่โตก็สิฮู้ว่ามันสิขึ้นส่ำใดพี่น้อง ด่างครับ กระสอบหนึ่งก็สิใส่ใส่บ่ทันฮู้ครับ ถือมาซื่อๆไปพี่น้องคลิปนี้ผมบ่ได้ใส่หยังไว้นะพี่น้องครับบ่ได้ใส่อีหยังไว้เลยครับพาพี่น้องเลาะอย่างเดียว <laughs> คลิปนี้เอิ้นว่าเลาะครับพาพี่น้องเลาะอย่างเดียวบ่มีหยังครับบ่มีหยังมากมายเลาะอย่างเดียวเพราะว่ายังบ่ได้ใส่ครับบ่กล้าใส่น้ำมันมาเร็วเกินไปนะครับ
พอแล้วพี่น้อง เห็นงูนะครับ แต่ว่าเขาบ่ไปยุ่งนะครับ
คืนเดียว ทะลุทะลวงไปเลยพี่น้อง
บ่ไปเอาหรอกครับผมบ่มักกินงูผมบ่เคยกินงู
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้น้ำอยู่ห่างถนนเป็นแขนเป็นว่าครับทางตรงนะ
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก งูสิงพี่น้องเห็นบ่
นะครับ <laughs> พี่น้องคิดว่าผมสิกล้าใส่หยังไว้บ่เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ครับ
เห็นบ่พี่น้องครับ
มันบ่กล้าใส่หยังไว้หรอกพี่น้องใส่ไว้บ่ไหวครับ มันโหดเกินไป มามือเดียวครับตุ่มเลยครับ ตุ่มแบบตุ่มตุ่มเลยครับ <laughs> ถ้าเกิดใส่ไว้แล้วมันเอาบ่ได้มันเสียหายของเฮานะพี่น้อง โอ้แห้งครับบัดนี้ จังๆครับ โอ้วันนี้คือ ขาดคักแต่นอถนน ถนนวันนี้ขาดยางจังครับพี่น้อง แค่หัวเข่าเลย โอ้ รถไปบ่ได้ครับพี่น้อง มาได้สำนัน ปีที่แล้วนี่ เขาเจ้าจอดรถไว้ ท่วมรถเขาเจ้าเบิดครับ จอดไว้ไปยามดางนี่ละ <laughs> กลับขึ้นมาบ่ทันนะครับท่วมเบิดเรียบร้อยครับ ปีนี้ก็อาจจะเป็นแบบปีกายนะครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งมาถึงพี่น้อง มหาศาลครับน้ำวันนี้ เนี่ยครับเวลาน้ำท่วม หมูป่ามันก็สิขึ้นมาหากินนะเสียพี่น้อง พี่น้องเห็นนี่บ่ แมงจีซ่อนครับ เห็นบ่ครับ นะมีมดมีแมงนะครับบัดนี้ มันก็สิมีมดมีแมงขึ้นมานะครับ ป่ามันก็สิหากินบัดนี้ อ้วนครับ หลังจากนี้ปลาสิอ้วนนะพี่น้อง มันได้หากินแมงนะครับ เต็มท้องอ้างล่างแล้วบัดนี้ครับ อ้วนตุ๊บปุ๊กติ๊กติ๊กแล้วครับ บัดนี้พอน้ำลงเลย ปลาก็สิชุ่มเด้อบัดนี้ ปลาชุ่มอ้วนครับตุ๊บปุ๊ มันนะบัดนี้ครับ นี่แหละครับธรรมชาติ มันสรรสร้างไว้แล้วพี่น้อง ธรรมชาติมันสรรสร้างไว้แล้วครับ มันหาความเหมาะสมไว้แล้วถ้าบ่ให้น้ำท่วมปลาก็บ่อ้วนพี่น้อง ถ้าน้ำท่วมปลามันก็อ้วนจังซี่แหละครับ มีมดมีแมงมีแมงกะซ่อน ให้มันได้กินนะครับ กินแล้วก็อ้วนครับใหญ่ ครับพี่น้องผม หลังจากที่เฮาหลังจากที่ผมพาพี่น้องเลาะ บรรยากาศน้ำออกทุ่งนะครับ บัดนี้ สิพาพี่น้องมาใส่ด่างครับ เบิ่งแล้ว ตอนนี้มันหนาใส่ด่างพี่น้อง กะน้ำก็ขึ้นตลอดครับพี่น้องครับ ขึ้นตลอดเลยช่วงนี้ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นะ ตรงตรงที่เฮาพายเรืออยู่นี่ เคยเป็นไฮ่นานะครับ <laughs> ก็สิลองใส่เบิ่งพี่น้องผมบ่ค่อยมัก ใส่ทั้งโคก สิพาพี่น้องใส่ด่างครับ ด่างเป็นแบบด่างลูกวิ่งนะครับ ด่างซิ่งลูกวิ่งครับ ใส่จังสีเลยครับ เดี๋ยวสวยๆเฮาออกมายาม ว่าสิเป็นจั่งใด สิมี ปลาอันใดขึ้นมาบ้างนะครับ ติดกับแม่น้ำครับ อีกหมู่เพิ่นเขาเจ้าพากันใส่อยู่พู้นล่ะเลาะๆตีนบ้าน แต่ว่าเรือเฮาอยู่พี่ครับ <laughs> เลยต้องมาพี่ ใส่ง่ายๆสิล่ะพี่น้อง เนี่ย ด่างหมู่นี้มันใส่ง่าย ลูกหนักๆเป็นลูกตะกั่วกลมครับ เป็นลูกตะกั่วกลม ใส่ลงกับปิดเลยครับน้ำไหลจะหน่อยบ่เป็นหยังครับ ใส่ให้มันลงไปหอดข้างล่างครับ ถ้าเทื่อปรากฏเถามา แต่เบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าได้ไปว่าหันมีแต่ปลาดุก <laughs> มีแต่ปลาดุก ปลาดุกยักษ์แน่ปลาดุกอุยแน่นะครับ จักสิเป็นจั่งใดด่างเฮา แต่ใส่เบ็ดเฮาดี เดี๋ยวต้องพิสูจน์พี่น้อง ไปหามันหมูมาหมักกัน เอ้ยตาเจ๊ก
คือไม่คือ
ทำไมไม่คืออ่ะ
ติดเลย
ไปใส่ลกอะไรตี้ <laughs> เนี่ยใส่เป็นแฟนคือค่อยเนี่ย
ไอ้นี่กู้รอบ
โอ้
ไม่ติดเลย
รอบไปไม่ได้แล้วอ่ะ ไกลเกิน
จะขึ้นอีกไหมเนี่ย
ฮะ
ขึ้นอีกไหมเนี่ย
ขึ้นตัว โนรูยังไม่มาเลยพายุไม่มีรูยังไม่มาเลย โนรู พายุอะไรชื่อโนรู
<laughs> รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เออพายุไม่มีรูว่างั้น
ติดไหม
เพิ่งจะใส่เนี่ย ไม่กล้าใส่เมื่อคืนมันขึ้นไวเกิน ลองดู เผื่อ ว่า ผักบุ้งยืดน้ำ <laughs> เก็บผักบุ้งยืดน้ำกัน โอ้งามท่านนอบานนี่ อาชีพใหม่ซะละมั้งเฮานี่แต่เจ๊ก เก็บผักบุ้งยืดน้ำขายวะ โอ้ยน้ำไหลปานนี้ไหม น้ำไหลปานนี้ไปหาปลาใส่ซะเด้ เบิดแล้วปลาเค็งอ่ะ บ่อยากลุยตัวละในหน้าไหม เรียกว่าหมดเรียกว่าแม่งเว้ย เนี่ยเก็บผักบุ้งยืดน้ำไปขายดีกว่า
โอ้ติดถึงหลักสิบเลยว่าปลา
ฮะ
ปลาติดถึงหลักสิบเลยอะ
โอ้ยงามครับคุณนะ แม่แต่กว่าไปซื้อแต่เขา กำละสิบบาทยี่สิบบาทอยู่ เก็บไปให้มันคักๆกัน
ปีนี้ไม่กล้ารถมานี่เลยอะรถจอดนู่นเลยอะ หายเล่นหมาบุ้ม
เมื่อคืนนี่ เดินมาดูเรือ กลับไปท่วมถนนเลย บ้าวะ ก็เลยไม่เอามาแล้วเอาไว้นู่นแหละ ไหนได้อะไร
ไม่ได้
พูดอะ <laughs> เสียงเสียงป่ามันแล่นขึ้นป่าอ้อย จวดจวด ปีกายนี่เขาได้เงินบ่หน่อยเด้เพราะบุ้งยืดน้ำนะ ฮะ โอ้ย ตั้งแต่ยากระฉีดใส่อยู่ไหม สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้ ผมกับผมบานุกับอิสานบ้านหนองหวายคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะครับ อ่าบรรยากาศค่ำคืนพี่น้องสิพาพี่น้องไปเลาะ เลาะ ไปเรื่อยเปื่อยครับมื้อนี้ ตอนนี้เรือเฮาจอดอยู่พูนครับ ผมว่าผมสิย่างเข้าไปเอาเรือมาจอดพี่พี่น้อง ต้องถอดกางเกงย่างไป ก็สิพาพี่น้องเลาะไปน้ำน้ำนี่แหละครับไปเอาเหือกันครับ ไปครับพี่น้องถอดเกงกันแป๊บนึงครับ โอ้ยมีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย เพี้ยน้ำน้ำในป่านี่ครับ พูดนะเห็นบ่ ปื๊ด <laughs> พูดนะ เนี่ยอยู่ในป่านี่พี่น้อง โอ้โหโอ้พูดนะเห็นบ่พี่น้องโอ้ย โอ้ผมบ่ได้เอาด่างมานำแหม ไปเดินไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าผมสิพ้ออีหยังแหน่คืนนี้ <laughs> คลิปนี้คือการเลาะครับ พาพี่น้องเลาะไปชมบรรยากาศ ในคืนนะครับ อ่ะ ไปพี่น้อง สิไปพ้ออีหยังแหน่ครับ พ้อหนูยิงหนูครับ พ้อนกยิงนกมื้อเนี่ย <laughs> ไปพี่น้องลุยครับ พอแล้วพี่น้อง แม่นงูนะครับ แต่ว่าเขาบ่ไปยุ่งดอกครับ บ่ไปเอาดอกครับผมบ่มักกินงูผมบ่เคยกินงู <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกนะครับ งูสิงพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องครับ งูสิง บ่ได้ได้น้ำไหล น้ำไหลพาเขาอุ้มนี่เสร็จเลย <laughs> โดดใส่เฮา อ่าพี่น้องเห็นบ่ครับ งูสิงครับ อ่า นี่แหละกลางคืนมันก็สิมีจังซี่แหละพี่น้อง อันนี้แม่นหนูพี่น้องครับ หนูท้องขาวพี่น้องตัวบักใหญ่เลย อันนั้นก็ติ๊กมาอยู่มันหักหกโพดพี่น้อง มันยิ่งถือก็คือสิบ่ได้โตมันดอก เอ้ยน่าเสียดาย ขัวอิ่มเลยครับตัวเนี้ย ตัวบักเอฟเลย ครับพี่น้องสำหรับ ตอนนี้ก็ ประมาณสามทุ่มครับพี่น้องผมพาพี่น้อง เลาะ หาเบื้องนั้นเบื้องนี้นะครับก็บ่มีหยังปานใดพี่น้องครับ บ่มีหยังปานใด บ่ บ่ระทึกใจปานใด <laughs> เฮาสิกลับบ้านดีกว่าพี่น้อง รอน้ำลงพี่น้องครับจังซี่แหละครับยามน้ำขึ้นมันโอ้ยหากินลำบากน้ำหลายครับ เดี๋ยวน้ำลง เดี๋ยวค่อยมาบูกันนะครับพี่น้อง สำหรับที่นี่คลิปนี้ผมสิผมพาพี่น้องเลาะมาทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนว่ามันเกิดบรรยากาศหยังขึ้นนะครับ กลางคืนก็เงียบครับคืนนี้ ก็ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับ อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่ได้หาครับ คลิปนี้เลาะอย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> เอาละครับพี่น้องเอาแค่นี้แล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ